ครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้มีโอกาสได้มานำหนังมาฉายนะครับ เป็นย้อนยุคจักหน่อยนะครับ เบิ่งดู เบิ่งทางเข้าไปสิเป็นหม่องไปฉายหนังนะครับ <laughs> โอ้ คาดว่าสิมี สิได้เบิ่งกันสองคนนะครับ ครับ เบิ่งกันสองคนกับลูกน้อง พู้นลูกน้องอยู่ทางหน้านะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือกันล่ะ ออกก่อน เป็นผู้นำทางนะครับ เพราะว่าเดชะภาพยนตร์เนี่ยบ่คุ้นทางนะครับ ทางมันอยู่ลึกนะครับ อยู่ลึก ออกจากบ้านมาประมาณ 20 โลนะครับ มาทำการฉายหนัง น่าจะเป็นถวายนะครับ น่าจะเป็นถวายกับฉลองถนนเส้นนี้นะครับเนี่ย ถนนเส้นแล่นอยู่เนี่ย อยู่ลึกๆ ในๆ ก็มีไฟฟ้านะครับ น้ำไหลไฟสว่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นเนี่ยปลูกต้นไอ้จามมาลีนะครับเนี่ย เห็นยายนำข้างทางอยู่นะครับ นี่คือเดชะภาพยนตร์นะครับ มาแล้วก็ได้แล่นขึ้นทางตะวันออกอีกนะครับ ทางลัดมีอยู่แต่ไกลคือกันครับ ทางลัด 3 กิโล แต่มันลัดเข้าหั้นก็สิฮอด 3 โลนะ อันนี้บวกมาจากทางลัดก็อาจจะประมาณ 8-9 โลนะครับ อันลัดมานี่คือจะบ่แพง บ่ไกลนะครับ อันนี้เลยต้องอ้อมเข้ามาทางดีนะครับ โอ้ พี่น้องกู้มันสิถ้าเบิ่งหนังบ่นอ บ่แลงเนี่ยนอ <laughs> นะครับ พี่น้องกู้มันนะครับ ครับ ตอนนี้ลึกเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับ ประมาณ 3 กิโลนะครับ อันนี้จะเป็นป่าดู่นะครับ ป่าดู่ ป่ายุงเตะ โอ้ แม่ยุงตัวนี้ไหม บ้านป่าดู่ไหม นะครับ ทางนั้นมันกำลังกู้มันนะครับ บ่รู้ว่ามันสิมาเบิ่งหนังบ่มื้อแลง บ่ได้นอนอยู่ พระเตะ นะครับ เป็นที่นี่มีคนแปลกหน้า มีแต่มิตรที่เพิ่งรู้จักกัน เป็นอยู่วัดป่า วัดป่าหยังก่อ
พุทธศิลป์
วัดป่าพุทธศิลป์นะครับ ลงมาทาง ตอนนี้เบิ่งเช็คเบิ่งลมนะครับ ลงมาทางนี้เห็นบ่ เฮ้ยดอน ลงมาทางนี้ดิ ครับ เช็คลมนะครับ